สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สปชคือเรียกว่าเต็มๆอะไรนะ <laughs> ผม
ศูนย์ข้อมูลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการสลายการชุมนุมปีห้าสาม
ครับ ก็อาจารย์เป็นผู้ประสานงาน
ก็คือเราก็ไม่มีตำแหน่งตายตัวนะคะตอนนั้นแต่ว่าช่วงปีสุดท้ายก็เป็นผู้ประสานงานทีมงานที่จะทำให้ตัวรายงานออกมาได้แต่ก่อนหน้านี้ก็คือคุณชัยธวัฒน์นะคะ
ครับ
ชัยธวัฒน์ตุลาธนเนี่ยตอนนั้นก็แกก็เป็นผู้ประสานงานหลักมาตลอด
ครับ อาจารย์ถ้าพูดถึงตอนนี้สิบสี่ปีผ่านไป ที่กลุ่มของอาจารย์ธิดาคุณหมอเหวงเนี่ยเขา เรียกร้องให้มีการทวงคืนความยุติธรรมแล้วก็ดูเหมือนจะมีอยู่สองสามข้อก็คือข้อแรกก็คือ เอ่อต้องการให้มีการไต่สวนการตายให้ครบใช่ไหมแล้วข้อสองนี่ก็ เหมือนกับคล้ายๆกับว่าอยากจะให้แก้กฎหมายให้ให้สามารถที่จะฟ้องทหารเอาผิดทหารได้โดยไม่ต้องขึ้นศาลทหารอันที่สามก็เรียกร้องเรื่อง ไอ ซี ซี เฉพาะเหตุนี้ เอ่อถ้าเราพูดถึงในมุมเนี้ย มันมีอะไรที่มันพอจะเป็นไปได้มั่งที่รัฐบาลปัจจุบันเขามีอำนาจที่จะทำได้
คือจริงๆมันเป็นไปได้หมดนะคะมันขึ้นอยู่กับว่าแล้วรัฐบาลก็มีอำนาจที่จะทำด้วย แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเขามีเจตจำนงทางการเมืองที่จะทำหรือไม่คือถ้า ไม่กล้าที่จะแตะอำนาจของทหารเลยไม่อยากจะรื้อฟื้นคดีปีห้าสามเพราะเกรงว่าจะไปกระทบกระเทือนจิตใจผู้นำทหารซึ่งเกี่ยวข้องกับการสลายการชุมนุมปีห้าสามถ้าไม่ถ้าไม่มีเจตจำนงเนี่ยมันก็เขาก็จะบอกว่าทำไม่ได้ไม่ทำไม่แตะต้องนะคะอย่าง ไอ ซี ซี เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยสามารถที่จะส่งจดหมายไปยังอัยการของ ไอ ซี ซี ได้เลยว่าต้องการที่จะขอให้เข้ามาไต่สวน เอ่อเหตุการณ์ปีห้าสามเอาเฉพาะปีห้าสามอย่างเดียวนะคะเอ่อเรื่องอื่นไม่เอานะคะอย่างนี้อย่างเดียวก็ได้คือถ้ากลัวว่าจะไปกระทบต่อเรื่องอื่นๆต่อสถาบันธรรมด้านอื่นๆก็ทำเรื่องนี้เรื่องเดียวก็ได้
ครับ อืม
ทำได้เลยทันทีแต่นี่ว่าเขาไม่มีเจตจำนงที่จะทำหรือแม้กระทั่งการที่จะแก้กฎหมายปปชที่อนุญาตให้ประชาชนสามารถที่จะยื่นฟ้องร้องเองได้ในกรณีที่ปปชไม่
ครับ
ยื่นฟ้องร้องนะคะล่าสุดเพื่อไทยก็บอกว่า ถอนออกมาถอนร่างกฎหมายนี้ออกมาเพราะว่า ก็ไม่ได้เหตุผลชัดเจนว่าว่าทำไมไม่ทำหรืออะไรเงี้ยนะคะแต่ยังคิดว่าในที่สุดมันกลับไปเรื่องเดิมก็คือเขาไม่ต้องการที่จะรื้อฟื้นเรื่องนี้ขึ้นมาอีก
แต่กฎหมายปปชมันก็ยากนะเพราะว่ามันจะปปชมีสิทธิ์ค้านเหมือนกับว่าตามรัฐธรรมนูญตามอะไรที่เราจะเสนอกฎหมายปปชเนี่ยคือแบบปปชต้องให้ปปชให้ความเห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันอาจจะไม่ผ่านสุดท้ายถ้ามันอาจจะไม่ผ่านสวไม่ผ่านศาลรัฐธรรมนูญอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าก็ก็ต้องผลักอะค่ะคือด้านหนึ่งเรารู้อยู่ว่ากฎหมายเหล่านี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องอำนาจทางการเมือง นะคะถ้าปปชไม่ยอมไม่ยอมให้มีการแก้ให้ปปชเป็นจำเลยของสังคม เอาเรื่องนี้ให้เข้าสู่พื้นที่สาธารณะและทำให้เกิดการดีเบตกันว่าทำไมปปชเนี่ยนะคะจริงๆเนี่ยปีห้าสามเนี่ยบอกมาเลยว่าทำไมจำเป็นที่จะต้องให้ประชาชนเป็นผู้ฟ้องร้องเองเพราะปปชตัดสินโดยไม่มีการเรียกคู่กรณีทั้งคนที่ได้รับผลกระทบคนที่ถูกยิงนะคะยังไม่เสียชีวิตหรือคนที่อยู่ในเหตุการณ์คือไม่มีการเรียก พยานแล้วก็หลักฐานเพิ่มเลยก็ก็สามารถตัวเองสามารถตัดสินได้เลยคนไม่กี่คนตัดสินได้เลยอย่างนี้คิดว่า ทำให้คนเห็นอ่ะว่ามันมีเหตุผลมีความชอบธรรมที่จะแก้ไขกฎหมายนี้แล้วถ้าปปชไม่ยอมก็ให้ปปชเป็นจำเลยของสังคม คราวนี้คือยังไม่ทันทำอะไรเลยอะค่ะนี่ว่ารัฐบาลเกรงใจ องค์กรอำนาจทั้งหลายแหล่มากก็ถอยมาซะก่อน
แล้วการไต่สวนการตายนี้เราทำได้เลยใช่ไหมถ้าเราเป็นรัฐบาลถ้ารัฐบาลจะทำนี่ทำได้เลย
การไต่สวนการตายนะคะมันขึ้นอยู่กับการทำงานของตำรวจอัยการและศาล นะคะมันคืบหน้าตอน รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ตอนคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี ก็เอ่อเรียกว่าพอเป็นรัฐบาลเนี่ยจะเห็นเลยมันมันสามารถที่จะสร้างแรงกดดันให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งในขณะนั้นก็คือ ดี เอส ไอ มันก็เกิดความคืบหน้ากันนะคะอย่างน้อยสิบเจ็ดกรณีนะคะที่มีการไต่สวนการตายเสร็จสิ้น แต่พอหลังรัฐประหารเนี่ยมันก็หยุดชะงักไม่เดินไม่เดินเรื่องเลยนะคะ รัฐบาลก็คุยกับ ดี เอส ไอ ได้คุยกับตำรวจได้เรื่องนี้นะคะว่าไปถึงไหนเรื่องไหนยังค้างอยู่เรื่องไหนจบแล้วคือมันมีมันมีคดีเหมือนมีกรณีที่ศาลตัดสินเหมือนกันว่าไม่สามารถตัดสินได้ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียจากเสียชีวิตจากกระสุนจากมาจากทางไหนที่ทางไหนอะไรเงี้ยแต่มันมีอีกเยอะที่มันยังไม่คืบหน้า ก็ไม่ทำนะคะ คือก็ รัฐบาลไม่อยากแตะเรื่องนี้ นะคะเห็นเห็นได้ชัดแล้วก็ ถามว่าส่วนตัวเห็นที่ว่ามันมีอะไรที่รัฐบาลทำได้ไม่ต้องแตะกลุ่มอำนาจอะไรเลยก็ทำได้นะคะถ้าจะทำ เอ่ออย่างครปเนี่ยคปโทษทีคปคณะกรรมการเอ่อค้นหาความจริงเพื่อความสมานฉันท์
ของอาจารย์คณิต
ของอาจารย์คณิต ณ นครที่ตั้งโดยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์มาเนี่ยนะคะ เขาเก็บข้อมูลเยอะมากนะคะแล้วข้อมูลจำนวนมากเป็นข้อมูลฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐด้วยรวมถึงไปจ้างผู้เชี่ยวชาญจากรัฐอเมริกา ซี เอส ไอ ให้มาตรวจสอบวิถีกระสุนทั้งหลายแหล่ ดิฉันเคยเห็นข้อมูลบางส่วนที่ดีมากๆดีกว่าของสปชซะอีกแต่เขาไม่เปิดเผยข้อมูลเหล่านั้น ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ย มีคนบอกว่าอยู่ที่ หอจดหมายเหตุของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
อ่ะปัจจุบันเนี่ยแหละฮะ
ยังอยู่นะคะแต่เขาเก็บ ดิฉันเชื่อดิฉันเห็นบางส่วนแต่ว่าส่วนที่เขาปล่อยมาพูดง่ายๆอยู่ที่ห้องสมุดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อืม
ห้องสมุดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปล่อยข้อมูลบางส่วนมาแต่เป็นข้อมูลที่ไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่เช่นจดหมายเชิญหน่วยงานทั้งหลายแหละให้มาให้ปากคำแต่ไม่มีรายละเอียดของการให้ปากคำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยรัฐบาลสั่งเปิดได้เพราะว่ามันเกิดจากงบประมาณของรัฐที่ประชาชนควรจะเข้าถึงได้ นี่ว่าคปทำผิดตั้งแต่ต้นที่ให้เก็บข้อมูลเหล่านี้เป็นความลับ เพราะนี่มันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของประชาชนเกี่ยวข้องกับสิทธิในชีวิตของประชาชนแล้วมันมาจากเงินภาษีของประชาชนโดยตรงแล้วตัวชื่อมันเองก็บอกเพราะการค้นหาความจริงเพื่อความปรองดองและสมานฉันท์น่ะคุณค้นหาความจริงที่ท่าไหนแล้วคุณเก็บข้อมูลที่สำคัญไป
คือแสดงว่าจริงๆแล้ว ถึงแม้ว่าการแถลงหรือการแต่งของคอปมันจะเป็นที่ไม่ยอมรับแต่ว่าไอ้ตัวข้อมูลรายละเอียดเนี่ย มันเป็นประโยชน์ใช่ไหมฮะ
เป็นประโยชน์และฉันเห็นรายงานคอปหลายๆส่วนไม่ได้ใช้ข้อมูลที่สำคัญคือฉัน มีคนส่งข้อมูลที่สำคัญให้นะคะก่อนที่มันจะถูกส่งเข้าไปอยู่ส่งเก็บเนี่ยข้อมูลเหล่านั้นน่ะมันไม่ได้อยู่ในรายงานคอปเช่นวิถีกระสุนที่เข้าสู่ร่างกายของคุณกมลเกตอาคาฮาต
อืม
สิบนัดเนี่ยนะคะคือถ้าถ้าเอาข้อมูลเหล่านี้ออกมาเห็นว่าคนจะช็อก
อืม
นะคะคืออย่างภาพมันมีภาพถ่ายในเชิงวิทยาศาสตร์อะที่ว่ามันเข้าตรงไหนบ้างอะไรยังไงนะคะอย่างเงี้ยเป็นต้นนี่ว่ามันมีข้อมูลคนอื่นๆอีกเยอะเลย
อืม โอ้อันนี้ไม่ค่อยรู้กันนะครับ จึงเพราะฉะนั้นควรจะเรียกร้องให้เปิดเผย
ใช่ใช่
เอ่อถ้ามาถึงช่วงนี้เนี่ยในความขัดแย้งทางการเมืองหลังจากเพื่อไทยเป็นรัฐบาลข้ามขั้วใช่ไหมฮะ เราจะสังเกตเห็นว่าวันที่สิบเมษายนเนี่ยเหมือนกับ มวลชนโห่ ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันต้องมันจะมีการตีความที่แตกต่างกันแต่แต่ส่วนหนึ่งก็คือ ไม่ใช่ว่ามวลชนปฏิเสธพรรคเพื่อไทยถ้ามองมองมองมุมหนึ่งผมคิดว่ามันไม่ใช่ว่าประชาชนส่วนตรงนั้นเขาปฏิเสธพรรคเพื่อไทยแต่เหมือนกับเขามองว่าพรรคเพื่อไทยทำไมไม่ให้ความสำคัญ แล้วก็ให้ให้แค่รองเลขาธิการไปอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งจริงๆไล่ไปไล่มาเขาบอกจริงๆตอนตอนที่อยู่ในเขาก็อยู่ในเหตุการณ์ช่วงนั้นเหมือนกันแต่ตอนนั้นเขาอายุยังน้อยอะไรเงี้ย คือมันก็เหมือนกับว่าเรามองท่าทีของพรรคเพื่อไทยตอนนี้ยังไงว่ากับมวลชนเสื้อแดง บางคนบอกว่านี่แดงส้มเลย
คือ โอ้นี่มันเรื่องนี้มันมองได้หลายแง่มุมนะพี่ถึกคือถ้ามองว่าวันนั้นเนี่ยทำไมไม่ส่งคนสำคัญของพรรคหรือของรัฐบาลไปร่วมนะคะ เอ่อ นี่ว่าเขาน่าจะพอเดาได้นะคะถึงความรู้สึกเออไม่พอใจของคนเสื้อแดงที่มีกับพรรคแต่ว่า เดาได้ยังไงเนี่ยที่ว่าคนจำนวนมากเองแม้แต่กระทั่งแกนนำรปชที่จัดงานวันนั้นก็คงคิดไม่ถึงว่าปฏิกิริยาของความโกรธเนี่ยมันจะออกมารุนแรงขนาดนั้นนั่นหนึ่งแต่ถามว่าเพื่อไทยเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเขาเขาแนบแน่นกับการเคลื่อนไหวของเสื้อแดงแค่ไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีปีห้าสาม นะคะคือเอาจริงๆถ้าเราย้อนกลับไปดูปีห้าสามเนี่ยเราก็เชื่อกันว่า พรรคเพื่อไทยคุณทักษิณเนี่ยสนับสนุนนปชอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะคือคุณมีม็อบขนาดใหญ่อย่างนี้เป็นเวลาหลายเดือนไม่ได้หรอกถ้ามันไม่มีการสนับสนุน แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำให้ตัวเองเป็นหนึ่งเดียวกันกับขบวนการคนเสื้อแดงหรือนปช แต่เขาจะเคลมว่าเขาเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของขบวนการเสื้อแดงในในช่วงสำคัญเช่นมีการเลือกตั้งอะไรเงี้ยนะคะเช่นอยู่ๆก็เปลี่ยนสีโลโก้ของพรรคจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงอะไรเงี้ยนะคะในการเลือกตั้งที่ผ่านมาใส่เสื้อแดงกันหมดทั้งแกนนำที่ขึ้นขึ้นเวทีปราศัยอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย แต่ว่าเขาก็จะเว้นระยะห่างอยู่เพื่อไทยกับคนเสื้อแดงกับนปชเนี่ยเป็นระยะห่างกันอยู่เสมอ นะคะแล้วยิ่งการจัดงานช่วงหลังซึ่งคนที่เป็น เสื้อแดง hardcore hardcore ในใน sense ที่ว่าต่อสู้กันมาตลอด นะคะมีการจัดรำลึกก็ไปกันทุกปีนี่ว่าคนคนที่ไปเมื่อเอ่อเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาเนี่ยพวกนี้ก็คือแดง hardcore ดูจากหน้าที่ที่เห็นในทาง วิดีโอคลิปวิดีโอแล้วเนี่ยคนพวกนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ คนส่วนนี้เองนี่ว่าเขา เขาก็โกรธกับการที่เพื่อไทย ไม่พูดถึงเรื่องความยุติธรรมให้กับคนเสื้อแดงไม่พูดถึงเรื่อง ไอ ซี ซี นะคะ แล้วก็แล้วยิ่งพอมาถึงวันงานแล้วมันไม่มีคนสำคัญของพรรคมาเนี่ยพวกเขาก็รู้สึกเหมือนว่าคุณกำลัง ทิ้ง ขบวนการคนเสื้อแดงไม่ต้องการพูดถึงหรือไม่นะนี่ว่ามันมันก็กลายเป็นความโกรธออกมา
คนเสื้อแดงถ้าเราไล่ตั้งแต่ปีห้าสามอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ย มันมีเฉดต่างๆยังไง ส่วนหนึ่งก็เขาก็ผูกพันกับเพื่อไทยแต่ส่วนหนึ่งไม่ใช่เลยเหรอ
โอ้มันก็มีหลายเฉดแล้วเราก็หลายเฉดนี้ที่ว่ามันมีทั้งอย่างถ้าอิงกับงานวิจัยของกลุ่มอาจารย์อภิชาอาจารย์ยุติอาจารย์นิติที่ทำปรากฏการณ์คนเสื้อแดงหลังปีห้าสามเนี่ยมันก็มีเฉดทั้งที่แบบ แดงจัดคือรักเพื่อไทยรักคุณทักษิณมากแต่ต้องไม่ได้วิจารณ์ไม่ได้เลยนะคะกับพวกที่ไม่ได้สนใจเพื่อไทยหรือทักษิณ แต่เรียกตัวเองว่าเป็นคนเสื้อแดงพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะตายเลยนะแล้วก็หรือว่าเป็นเสื้อแดงเพราะว่าได้ประโยชน์จากนโยบายของรัฐบาลของคุณทักษิณใช่ไหมคะฉะนั้นก็สนับสนุนที่จะให้พรรคเพื่อไทยได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกมันมีหลายเฉดแล้วก็ที่ว่ามันก็มี เสื้อแดงปัจจุบันก็มีกลุ่มใหม่อีกด้วยนะคะซึ่ง จริงๆเราก็ไม่รู้บรรดานางแบกที่อยู่ในโซเชียลมีเดียพวกนี้เนี่ยมาเป็นแดงเมื่อไหร่ นะคะคนพวกนี้เนี่ยคือคือเขาเรียกตัวเองว่าเป็นแดงแท้แดงจริงแดงมากกว่าใครเนี่ย พอเขาไม่เปิดเผยตัวเองเราก็ไม่รู้ว่าเขาเพิ่งมาเป็นแดงหรือไม่หรือเพิ่งมาเป็นนะคะแล้วก็อย่างเงี้ยกลายเป็น นี่แต่เราก็จะเห็นใช่ไหมคะปรากฏการณ์ที่เห็นได้ชัดเลยเมื่อเสียงของ Popular Vote ของเพื่อไทยเนี่ยมันลดลงอย่างมากก็แสดงว่าคนจำนวนมากที่เคยเลือกเขาเนี่ยไม่ไม่เลือกแล้วและที่ว่าจำนวนมากเลยเป็นพวกแดง hardcore ที่ ที่ให้ความสำคัญกับ ความตายของเพื่อนเมื่อปีห้าสามอย่างมาก ให้ความสำคัญในการที่จะต้องสู้กับอำนาจที่มันปราบปรามประชาชนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คนพวกนี้เนี่ยที่ว่าก็เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเยอะแค่ไหนนะแต่มันมีแน่ๆแล้วพวกนี้เป็น active เป็น active citizen อ่ะเป็นคนที่จะเสียงดังเป็นคนที่จะไปมันทุกงานเวลาที่มีการชุมนุมหรือประเภทนี้ซึ่งสำคัญ
ในมุมหนึ่งก็คนส่วนนี้ อาจจะเรียกว่าไม่พอใจเพื่อไทยตั้งแต่ช่วงที่คุณทักษิณบอกขึ้นจากเรือ
แต่ก็ยังคิดว่าคุณทักษิณอาจจะแบบเออเดี๋ยวก็กลับมาหน้าอะไรเงี้ย นะคะคือไอ้ ไอ้คำพูดที่ว่าขึ้นจากเรือแล้วส่งผมขึ้นฝั่งแล้วเข้าไปอะไรเงี้ยอันนั้นมันทำให้คนไม่พอใจ แต่ว่านี่ว่าคนก็ยังรู้สึกว่าเออเดี๋ยวก็ ประเด็นทางการเมืองกระแสทางการเมืองก็อาจจะกดดันให้คุณทักษิณต้องกลับมา ร่วมหัวจมท้ายลงเรือลำเดียวกันอีกอะไรเงี้ยเขาคงไม่ทิ้งหรอกอะไรเงี้ยนะคะก็คือนี่ก็ว่า คนเสื้อแดงที่ยึดมั่นในเรื่องหลักการเหล่านี้เนี่ยใจดีมากๆกับคุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทย นะคะ ก็ก็ยังอยากสนับสนุนอยู่ยังไม่อยากทิ้งแต่ว่าปรากฏการณ์วันที่สิบเมษายนก็มันเป็นความโกรธอ่ะ มันมันมากกว่ามากกว่า การไม่ส่งคนสำคัญของพรรคมาคือการไม่ส่งคนสำคัญของพรรคมาส่งเด็กมาแทนสสหน้าใหม่มาแทนนี้ว่า มันเหมือนฟางเส้นสุดท้ายอ่ะที่เขาแสดงออกมา
อันนี้ยังเดาไม่ถูกเลยว่าสิบเก้าพฤษภาคมจะจัดกันยังไง
อืมก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องไปถามเขาดูว่าเขาจะกลับลำยังไงหรือว่านปชจะไปคุยกับเขาไหมว่าเฮ้ยคุณพลาดมาแล้วนะวันที่สิบเมษายนนะยังมีโอกาสที่จะ แก้ตัวใหม่
แต่นปชอย่างใช่ไหมอย่างคุณณัฐวุฒิ ก็เป็นที่ยอมรับ ใช่ไหมทั้งที่เขาผูกพันกับเพื่อไทยอย่างมากเลยแต่ว่า มวลชนเสื้อแดงต่อให้เป็นแบบ hardcore แดงอิสระอะไรต่างๆก็ยังยอมรับคุณณัฐวุฒิ เขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับ ที่คุณณัฐวุฒิไปช่วยเพื่อไทยหาเสียงอะไรต่างๆเนี่ย ก็ไม่ได้
อืมอืมเพราะว่าคุณเต้นเองเขาก็เล่นเล่นสองบทบาทด้านหนึ่งเขาก็เป็นเพื่อไทยใช่ไหมคะช่วยเหลือเพื่อไทยตลอดเขาก็อ้างประวัติศาสตร์ว่าเออก็ ทำอยู่ด้วยกันมาตลอดสู้ด้วยกันมาตลอดแต่อีกด้านหนึ่งคุณณัฐวุฒิเองก็ไม่ทิ้งประเด็นเรื่องความยุติธรรมเพื่อคนเสื้อแดงนี่ว่ามันก็คนก็ยอมให้อ่ะคือคนมันไม่ได้ใจร้ายถึงขนาดว่าแบบเฮ้ยไม่ได้นะถ้าคุณไปเพื่อไทยนี่ตัดขาดกันหรือเรียกว่าคนไม่ใช่คือคนเสื้อแดงที่เขา สู้กันมากับคุณณัฐวุฒิกับนปช ด้านหนึ่งเขาก็อาจจะมีความศรัทธาโดยส่วนตัวซึ่งนี่คิดว่าอันนี้ก็ค่อนข้างชัดนะคะแต่เมื่อไหร่ที่คุณณัฐวุฒิเริ่มบอกว่าลืมมันซะเถอะความตายเมื่อปีห้าสามไม่ใช่ว่า ก็เรียกว่าเสียงกร่นด่าก็จะดังมากๆ
ใช่ ถ้าเรามองเอ่อตอนนี้เอ่อการที่ เพื่อไทยข้ามขั้วแล้วกลุ่มคนเสื้อแดง ก็สลับ ก็แตกแตกไปเป็นสองส่วนอาจจะเรียกว่าสองส่วนใหญ่ๆก็คือว่า ส่วนหนึ่งยังเชียร์เพื่อไทยส่วนหนึ่งก็เชียร์ก้าวไกล แล้วก็ในขณะเดียวกัน คนที่เคยเป็น เสื้อเหลืองนกหวีดอะไรต่างๆส่วนหนึ่งก็ มาเชียร์ก้าวไกล มันเหมือนกับว่า ความคิดเห็นของ การแยกสีเสื้อที่เราเคยแยกกันเนี่ยมันแตกสลายหมดแล้วแล้วมันแบบเราจะประเมินใหม่ยังไงเนี่ย
คือ สีเสื้อมันก็ไม่เคยหยุดนิ่งใช่ไหมคะแล้วมันก็ไม่ได้มีสีเดียวอย่างที่ที่พี่เฉดที่ถึงก็บอกเองว่ามีหลายเฉด แต่ละเฉดเนี่ยที่ว่ามันมันยึดสีนี้ ด้วยหลักการที่ต่างกันด้วยเหตุผลที่ต่างกัน นะคะ คือ อย่างนี้ มันมีหลายตัวอย่างที่ชี้เห็นถึงการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ อย่าง อย่างคนเสื้อเหลืองเนี่ยหรือพวกสลิ่มที่เราเคยด่าเขาว่าเป็นสลิ่มในยุคหนึ่งเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ย ก็กลับมาสนับสนุนส้มแทนสนับสนุนก้าวไกลแทน นะคะแต่มันก็มีเสื้อเหลืองที่ยังเหลืองจัดอยู่แล้วยังโจมตีก้าวไกลอยู่ก็เป็นพวกแบบไม่จงรักภักดีมุ่งเปลี่ยนแปลงการปกครอง คนเหล่านี้ต่างกันยังไงครั้งหนึ่งเราเคยเห็นเขาทำงานร่วมกัน นะคะอาจจะไม่ได้จับมือเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันแต่ว่าผลักประเด็นร่วมกันเช่นผลักดันต่อสู้กับระบอบทักษิณอันนี้คือสิ่งที่เขาต่อสู้แต่ทำไมวันหนึ่งกลุ่มหนึ่ง ถึงได้เอียงเปลี่ยนมาสนับสนุนส้มดิฉันมองอย่างนี้ บางคนที่เปลี่ยนมาสนับสนุนส้มเนี่ยถ้าดูรายบุคคลเนี่ยนะคะที่ว่าเป็นกลุ่มคนที่เขาไม่เคยได้ตำแหน่งแห่งที่ไม่เคยได้ผลประโยชน์หรือเขาไม่ได้แสวงหาตำแหน่งแห่งที่ไม่ต้องการที่จะเป็นเอ่ออยู่ในนั่งอยู่ในสนชอยู่ในกรรมการสารพัดชนิดหรือมีอำนาจหรือเป็นเป็นนักการเมืองถาวรในในระบบของคสชคือแบบ เรียกว่าเป็นวุฒิสมาชิกแบบตลอดชีวิตอะไรเงี้ยนะคะอาจจะนานกว่าอาชีพปกติพวกเขาสิ <laughs> คนพวกนี้เนี่ย คนพวกนี้พอเขาไม่ได้แสวงหาเหล่านี้หรือไม่ได้เหล่านี้เนี่ยคิดว่าเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนมาสนับสนุนส้มเขาคนพวกนี้เนี่ยนี่ คิดว่าเขาเชื่อในเรื่องการเมืองสะอาด แล้วพวกเขาเองเนี่ยก็ก็ไม่ชอบระบอบทักษิณนะคะเขาก็มีคำอธิบายเรื่องของการคอร์รัปชันเชิงนโยบายหรืออะไรทั้งหลายแหละ แล้วก็รู้สึกว่าระบอบทักษิณไม่สามารถที่เป็นทางออกให้กับการเมืองที่คุณจะต่อสู้กับอำนาจไม่ชอบธรรมอื่นๆไม่ใช่ว่าไม่เห็นปัญหาของกองทัพไม่เห็นปัญหาข้าราชการที่ว่าเขาเห็น แต่ในช่วงเวลานั้นเขามองว่าระบอบทักษิณเป็นปัญหาใหญ่ กับกลุ่มที่แสวงหาผลประโยชน์เยอะแยะ นะคะมีอาชีพเป็นสวมาสิบกว่าปีเนี่ยนะคะคนเหล่านี้เนี่ยเขาก็ยังคงความเป็นเหลืองเขาอยู่นั่นเอง ดังนั้นมันมันที่ว่ามันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของเขาด้วยว่ามันเขาเลือกที่เป็นเหลืองเพราะอะไรเลือกเพราะว่าฉันได้ประโยชน์จากอันนี้ นะคะแต่เลือกเพราะว่าเชื่อเรื่องการเมืองสะอาดคือไม่ได้หมายว่าเราต้องเห็นด้วยกับกับการตีความทางการเมืองเขาในช่วงเวลานั้นฉันก็ไม่เห็นด้วยนะคะ แต่ว่าพยายามอธิบายว่าทำไมคนกลุ่มหนึ่งถึงเปลี่ยนมายอมรับส้มได้เพราะเชื่อว่าส้มจะทำให้การเมืองมันเป็นการเมืองที่มีดีได้จัดการกับระบบคอร์รัปทั้งหลายแหละอำนาจที่ไม่ชอบธรรมทั้งหลายแหละ นะคะหรือแม้กระทั่งนักวิชาการบางคนที่ครั้งหนึ่งเคยอธิบายว่า ถูกเพื่อนเรียกว่าเป็นเป็นสลิ่ม นะคะไม่ชอบเพื่อไทยมาวันนี้เนี่ยอาจจะกลายเป็นนักวิชาการที่สนับสนุนเพื่อไทยได้ นะคะ ทำงานการสนับสนุนให้สร้างความชอบธรรมอธิบายสร้างความชอบธรรมให้กับเพื่อไทยได้ไม่ใช่ว่านักวิชาการกลุ่มนี้เนี่ยกลายมาเป็นแดง
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาแดงขึ้นนะ แต่ฉันคิดว่าเพราะจุดยืนพรรคเพื่อไทยในขณะนี้เนี่ยมันไปสอดคล้องกับความเป็นสลิ่มของเขา
อืมตรงไหนฮะตรง
ไม่แตะต้องเรื่องกองทัพไม่แตะต้องอำนาจของเอ่อสถาบันทางอำนาจหลักทั้งหลายแหละไม่พูดเรื่องปฏิรูปถอน
<laughs>
นะคะไม่ไม่มีนโยบายที่นักวิชาการแบบนี้เนี่ยมองว่ามันสุดโต่ง
มีจริงๆเหรอฮะเนี่ย
มี
คนที่เคยเป็นเหลืองแล้วมาเชียร์เพื่อไทยเนี่ย
ก็เป็นมีแต่แบบเขาอาจจะแบบเก่งในการที่จะซ่อนหรืออะไรพวกเนี้ย
อ๋อนะฮะ <laughs> แต่เขาไม่แสดงตัวมาก
อืม อืม
<laughs>
คือ เพื่อไทยเขาก็มีนักวิชาการของเขานะคะไม่ใช่ไม่มี
อืม
ก็มี อืม
ส่วนหนึ่งก็เป็นนักวิชาการคืออาจจะสังเกตว่า มีมีเพื่อไทยเป็นนักวิชาการของเขาแต่ว่า เออมันเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยแสดงตัว
อืม
ไม่ค่อยแสดงความคิดเห็นไม่ค่อยอะไรออกมาแบบ
อืม
ในช่วงที่มันข้ามขั้วช่วงอะไรเพราะมันเหมือนกับเขา เขาก็อายๆเขาพูดไม่ออกว่า
อืม <laughs> ใช่
<laughs> แต่พวกเอ่อจริงๆแล้วพวกที่ยังเป็นเหลืองที่รุนแรงส่วนหนึ่งมันก็เยอะนะฮะแล้วผมคิดว่า ช่วงนี้พวกนี้คือได้โอกาสคืนชีพนะ จากการโจมตีคุณทักษิณ เรื่องอภิสิทธิ์ของคุณทักษิณในงานที่แบบว่าที่แบบว่าเรื่องอภิสิทธิ์ว่า เอ่อไม่ต้องนอนโรงนอนโรงพยาบาลไม่ป่วยจริงและอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าการที่คุณทักษิณเริ่มกลับมามีดูแบบ มีอำนาจเรื่องของงานที่เอ่อใช่ไหมฮะ หรือเงินนโยบายเงินหมื่นอันเนี้ยร้าน เอ่อร้านค้าขนาดเล็กร้านสะดวกซื้ออะไรต่างๆเนี่ย พวกนี้ฉวยโอกาสแบบเอาเรื่องพวกนี้มาโจมตีรัฐบาลแล้วก็พยายามจะดึงคนกลับไปด้วยนะแต่มันก็แบบว่าพอเราไปดู พวกนี้ เพจพวกนี้พออีกโพสต์นึงกลายเป็น เอ่อด่าเพื่อไทยแล้วก็ด่าก้าวไกลด้วยอย่างเงี้ย
อืมอืมก็มีก็ ก็นี่ก็เป็นเหลืองเฉดหนึ่งที่แบบ มั่นคงถาวรเขาก็จะไม่เปลี่ยนมาคือพวกนี้ก็อาจจะเป็นเหลืองที่หลักการจริงๆก็เป็นคนธรรมดานี่แหละซึ่งแบบเอ่อเกลียดระบอบทักษิณเกลียดก้าวไกลรักสถาบันชื่นชอบในทหารแต่นี่ก็ว่าพวกนี้เป็นคนกลุ่มไม่ใหญ่นะคือ อาจจะผิดก็ได้แต่รู้สึกว่าน่าจะเป็นคนกลุ่มไม่ใหญ่คือมันมีคนที่วิจารณ์เพื่อไทย
แต่เขา อืม
นโยบายดิจิตอลไอ้ digital wallet เนี่ยแต่ว่าเอาด้วยกับก้าวไกลอันนี้พวกนี้เนี่ยเรารู้สึกว่านี่คือคนรุ่นใหม่ที่เยอะอยู่
ก็มี แต่หมายถึงว่าพวกพวกเหลืองจริงๆเหลืองจัดๆเนี่ยเขาก็มีโอกาสคืนชีพนะตอนเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่ คือ คืนชีพแบบปกปสเนี่ยนะและคิดว่าไม่ไม่น่าไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้ว นะคะไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้ว เพียงแต่ว่าพวกนี้เนี่ย กลไกทางการเมืองของเขากลไกทางการเมืองที่มีอยู่อำนาจที่มีอยู่เนี่ยมันช่วยจัดการปัญหาให้เขาได้อะ เช่นก็ ที่ผ่านมาก็ยุบพรรคการเมืองคุณทักษิณตอนนี้ก็มุ่งที่จะเล่นงานพรรคก้าวไกลใช่ไหมคะหลังจากจัดการก้าวไกลเสร็จดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อไทยจะถูกเล่นงานต่อหรือไม่คือพวกนี้เขาไม่ต้องระดมคนอีกแล้วแบบกกปสกลไกอำนาจมาจัดการให้เขาได้
แต่เหมือนกับว่าพวกเขาก็สามารถที่จะปลุกความเกลียดชังเพื่อไทยโดยฉวยโอกาสชุลมุน แล้วก็ดึงเอาพวกคนที่แบบเออใช่ไหมคืออาจจะส้มที่ไม่ชอบเพื่อไทยอะไรต่างๆเนี่ยหมายถึงว่าดึงดึงไปเป็นอะไรอะเป็นแบ็คเขาได้ไหม
ไม่น่าจะ คือเขา คือด้านหนึ่งมันในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเวลามัน ผสมโรงกันเนี่ยมันก็แยกไม่ออกเหมือนกันคนที่ด่าดังนั้นเนี่ยบางทีมันก็จะมีคนที่คอยตรวจสอบว่าไอ้คนนี้เนี่ยนะมันแบบโหมันมันเหลืองจัดมากแบบขวาจัดมากฉะนั้นเนี่ย
ใช่
ฉันไม่ร่วมกับมัน แต่ว่า ฉันยังเชื่อว่าถ้าเป็นกลุ่มที่แบบ สนับสนุนก้าวไกลเนี่ยจะยังไงเขาก็จะไม่เรียกเรียกการรัฐประหารออกมา ขณะที่พวกเหลืองจัดแบบเก่าเนี่ย เดี๋ยวสักพักก็จะเรียกเรื่องการรัฐประหารเรียกทหารออกมาเรียกให้ให้ลงโทษนู่นนนหรือว่าเรียกให้องค์กรอิสระนะคะตัดสิทธิ์นักการเมืองนู่นนี่นี่ก็ ก็ยังหวังว่ามันจะมีเส้นฉันเชื่อว่ามันจะมีเส้นแบ่งอยู่ระหว่างความเป็นส้มกับความเป็นเหลืองแบบ hardcore
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ